สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะอัสทีวีนะครับในวันนี้เราจะมาเล่น Be NPC or Die นะครับผมซึ่งเราจะมาพักผ่อนบ้างนะครับผมก็คือ ก็เหมือนเกม Sheriff กับ Criminal ครับผมตำรวจจับโจร ก็คือเราจะต้องทำภารกิจที่มันบอกแล้วก็อย่าโดนยิงโดนยิงนัดเดียวคือตายทันทีนะครับผม ก็คือเห็นไหมเราทำเสร็จปุ๊บมันจะมีเวลาบอกอยู่ ชิบหายแล้วอันนี้ไม่มีท่อหรอท่อ เห็นไหมถ้าเกิดเรามีโอกาสยิงได้3 ครั้งนะครับผม ตอนนี้คือเราไม่สามารถ คือมันเป็น dead end นะครับหรือว่าทางตัน เฮ้ยมีท่อให้ผมไหมเนี่ย เดี๋ยวออกอะไรก็ได้นะทุกคน เห็นไหมถ้าสมมติว่ายิง innocent ครบ3 ครั้งก็จะตัวอะไรนะครับผม คือเราสามารถวิ่งได้โดยการกดชิปตรงนี้ครับผมแต่ว่า ถ้าวิ่งต่อหน้าตำรวจเราก็จะตายถ้าเราโดนยิงเราก็จะตายเหมือนกันนะทุกคน เราอวตารเหมือนจะเป็น เบคอนทุกคน เมื่อกี้ sheriff เดินไปทางนู้นนะเราก็จะวิ่งมาทำภารกิจ ตรงนี้นะผม เดี๋ยวแล้วกันไม่สนละ ตอนนี้เหลือ sheriff คนเดียวนะเพราะว่า sheriff เนี่ยตามมาคนแล้วคนหนึ่ง เพราะผมเล่นมาก่อนนะแบบนี้ก็เลยทำให้ทราบ นะครับผม คือนี่อาจจะง่ายนิดนึงนะตรงที่ว่าเราเป็นเบคอนหมดเลยนะ มันเป็นเขาเรียกว่าไง special map อะไรเงี้ย ต่อไปให้เราไป fake asset เราอ้อมดีกว่านะทุกคนเพื่อให้อันนี้ innocent ตายเป็น1 คนละ ไม่ใช่ innocent พูดผิดไอ้ criminal นะฮะ แล้วทีมกูทำส้นตีนอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นมีใครทำภารกิจเลย ก็ต้องทำภารกิจนะผมเวลาหมดก็คือแพ้คู่ถ้าโดนยิงหมดก็คือตำรวจชนะ ถ้าตำรวจยิงคนอื่นตายหรือว่าเราทำภารกิจตรง task finish สำเร็จแล้วก็จะชนะนะครับผม มี2วิธีนะสำหรับ ไอ้โจรอย่างเรา ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เล่นเป็น sheriff หรือเปล่านะ โอเคฮะ ตอนนี้ sheriff ไปไหนไม่รู้นะทุกคนเราวิ่งเข้าท่อดีกว่า โอเคเฮ้ย sheriff อยู่นู่นโอเค ใช่ป่าวะมันเห็นเป็นแดงๆต่อไปให้เราไปเปิดทีวีผมในห้องประชุม ใช่ไหม meeting room อุ้ยอันนั้นน่าจะเป็นโจรนะทุกคนที่วิ่งวิ่งอยู่ เพราะว่าเขาไม่ทำภารกิจก็เลยโดน mark นะผมนี่ก็ต้องทำภารกิจด้วยนะ จะเดินไปเรื่อยๆตอนนี้ sheriff ไปไหนไม่รู้นะเหมือนกันนะ ไม่เห็นเลยตั้งแต่เดินสวนตรงหน้า ห้องก็ไม่เห็นเลยนะ หลังก็บอกว่า โอเคมันโอ้ยเรียบร้อยโดนละไอ้น่าจะโดนแล้วทุกคนที่มันโดน mark นี่ทุกคนห้องประชุม คือเราเปิดเสร็จมันจะมีเวลาให้มัน4-5 วิในการวิ่งหนีแล้วก็ต้องวิ่งนะครับผม เอ้ยกดไม่ได้เหรอ เห็นไหมมันจะมีเวลาบอกอยู่ถ้าเรามาทำภารกิจนานๆข้างล่างมันจะมีบอกอยู่นะว่าเราต้อง นี่นะ เดี๋ยวกูวิ่งแล้วไอ้สัตว์ไอ้ที่นั่นก็ไม่ทำภารกิจ กูทำคนเดียวอีกแล้วเกตเบอร์1 นาทีแล้วนะ เอาจริงดอกเมื่อกี้น่าโดนมากนะแต่กูไม่โดนเนี่ยกระโดดเลยทุกคน มอนไม่น่ากระโดดไอ้ไม่ใช่มอนดิไอตัวละครไม่น่ากระโดดนะทุกคน กูเนี่ยกระโดดอยู่คนเดียวเลย เรียบร้อยครับผมยิง innocent อีกหนึ่ง โอเคแล้วก็จะมีพลังงานนะผมว่า โอเคชนะนะครับผมเนื่องจากว่า ตำรวจยิง คนบริสุทธิ์ตายนะผม ครบ3คนก็จะตาย โอเค easy ประมาณนี้แล้วกัน ทุกคนครับตอนนี้เราได้เล่นเป็น Sheriff นะครับผม ก็ นั่นแหละ วิธีเล่นเกมนี้ก็คือ Sheriff อาจจะเล่นยากนิดนึงนะตรงที่ว่าโอ้ย เฮ้ย Sheriff 3คนว่ะ เรียบร้อยมาถึงมึงยิงเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นดิ คือ เฮ้ย เอ็งรีบยิงไปไหนอ่ะ ผมแม่งยิงมั่วเลยแหลกจังวะ อันนี้โคตรแหลกเห็นไหมทุกคนมันจะมีแจ้งเตือนอยู่นะว่าใครทำอะไรตรงไหนครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นคนนะซึ่ง ผมเล็งนะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ขึ้นไปทำอะไรข้างบนอ๋อไปทำภารกิจ คือมันจะมีเวลา 4-5 วิถ้ามันแจ้งเตือนแล้วก็ต้อง ถ้าแจ้งเตือนก็คือยิงได้เลยนะ มันยังไม่แจ้งนะตรงนี้ ชักปืนได้ทุกคนยิงได้เหมือนกันนะ ไม่น่าใช่หรือว่าเบคอนวะ วิแหลกจังวะเฮียโคตรแหลกอ่ะ ไปก่อน ดูคนนี้ก็ได้ทุกคนถ้าสมมติว่าประมาณ 4-5 วิอยู่ดีมันก็ขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถเป่าได้เลยนะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เราจะสามารถเป่าได้เลยนะทุกคน แล้วนี่อะไรเนี่ย AFK เหรอ โอเคเป่าได้เหมือนกัน ยิงหัวด้วย อ๋อนี่3คนนะเหลือผู้หญิง เหลืออะไรวะ โอเคผมยังไม่ได้ไปดูฝั่งนู้นเลย เรียบร้อยเฮีย ผมว่าผมเดี๋ยว ผมเห็นคนนึงน่าสงสัย อุ้ยยิงถูกเฉยไอ้เหี้ย ตอนนี้เหลือ2 คนนะ เกมแม่งเล่นอย่างง่ายเลย เหลือผู้หญิงกับไอ เฮ้ย เหลือผู้หญิงคนเดียวแล้ว อยู่น่าอยู่ฝั่งนู้นปะ เมื่อกี้มันเห็นทำภารกิจฝั่งนู้นได้ผมเห็นละ ยิงนะทุกคนเรามี3 ชีวิตเอ้า ไอ้เหี้ย เวอร์จัด โหดจัดไอ้เหี้ย2 เกมกูอย่างแบก คุย แต่ lag ไปนิดนึงผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันเป็นเพราะ map หรือว่าเป็นเพราะเล่นเป็น Sheriff มันเลย lag ไม่รู้ไง แต่แบบ easy ทุกคน easy อ่ะ โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะไปทำภารกิจกันนะครับผมซึ่ง ถูกเดิมครับผม เราจะวิ่งไปทำภารกิจ ที่อยู่ข้างหน้าแล้วเราก็จะมุดท่อนะผมเราเป็น Among Us เรามุดท่อ โอเคครับเป็นคน AFK เฮ้ยนี่มันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไร กูเสียวะมีนินจานะครับมีอุ้ยเฮียมันยิงแล้วน่ะ เมื่อผมมาผิดทางหรือเปล่า คือเดินเข้ามาห้องนี้ผมน่าจะมาผิดทางนะไม่ได้มองเหมือนกันชิบหายแล้วฟิปเบเกอร์ เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงไหนอะตรงนี้โอเค ไม่มี นี่ไงฟิปเบเกอร์ ขอโทษนะครับผมทีมยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเสร็จแล้วก็มุดท่อหนี เดี๋ยวดูกันแล้วต้องไปทางไหนต่อ เบรก Be inmate อ๋อ เหมือนไปทำแหกคุกป่ะ อุ้ยตกใจหมด อันนี้อ๋อ เฮ้ย โดนแล้วหนึ่ง โอเคยิง innocent ไปอีกหนึ่ง มี2 คนนะทุกคนอีกคนหนึ่งเขายืนนิ่งเข้ามาจะ เชิงก็ได้ นี่ไง inmate cell เราต้องเน้น โอเคครับตอนนี้เราก็จะเล่นเป็น Sheriff นะผม แต่ว่า เฮ้ยอะไร มี2คน และไอ้คน AFK แม่งตอนนี้หาย AFK แล้วไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน ตอนแรกอยู่ตรงนี้ ก็เป็นแต่เบคอนไงประเด็นงงเลยเนี่ย ใช่เปล่าภารกิจไม่น่าใกล้กันนะไม่น่าใช่ไปเอง ไม่ใช่ไม่ใช่ แค่ หรือว่า เฮ้ยตรงนั้นอีกแล้ว ใครอยู่แถวนี้บ้าง เฮ้ยไม่ใช่เลยเหรอไม่มีเลยเหรอวะ ดูข้างนอกแล้วกันเผื่อจะไปข้างนอกแล้วก็ได้ ข้างนอกไม่มีใครเลยวะเฮียเดี๋ยว ตอนนี้ไม่รู้นะว่าอยู่ไหนนะครับ เบคอนทั้งนั้นเลยผมต้องยิงบ้างแล้วแหละ ไม่งั้นเราจะแพ้นะครับผมถ้าเราไม่ยิง ผมว่าต้องแบบ ที่เห็นแถวนี้ นี่เปล่าตัวนี้เปล่าวะ ลองยิงดูนะทุกคนตัวนี้ เชียร์ไม่ใช่ ผมอาจคิดว่ามันมุดท่อนี่ปะ เห็นออกมาจากห้องนี้ห้องนี้มีท่อปะ ไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวนี่ใครเอ่ย เฮ้ยทำไมมี2ตัววะ เฮ้ย อุ้ย3ตัวเฮ้ย ไม่น่าใช่ผมว่า เฮ้ย ห้องนี้เหรออย่าบอกนะว่า1ใน3สักคนหนึ่งหรือเปล่า ยิง พี่เหรอ อัศ ยอมไหมลองอีกไหมสักนัดหนึ่ง เอ้า เฮียอะไรอ่ะ โอเคฮะ เอาไปยิงถูกเลย งั้นโอกาส4 3นี่ อ๋อมันเนียนเหรอ งั้นห้องนั้นก็มีท่อโอเค ไหนๆก็เหลือแค่2คน3คนแล้วผมว่าปิดคลิปไปดีกว่าสำหรับคลิปนี้คงจะมีแค่นี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้ผมไปละ